สวัสดีครับ ผมแจ็ค S Dimension นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับ7 โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับในงบประมาณเริ่มต้นครับที่ 15,990 บาทนะครับก็เรียกได้ว่า list นี้เนี่ยเป็น list นะครับที่เหมาะกับคนที่ทำงานทั่วไปด้วยนะครับคนที่เอาไปทำงานสายกราฟิกด้วยนะครับรวมไปถึงคนที่อาจจะเอาไปเล่นเกม AAA ด้วยก็มีให้เห็นใน list นี้เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าสาวก ASUS นะครับเขาก็มีการเรียกร้องมานะครับว่าให้ผมทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊ก ASUS ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับคัดมาให้แล้วนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ด้วยครับเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองเป็นรุ่นปี 2025 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก ASUS ในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราดูครับว่าทั้ง 7 รุ่นเนี่ยจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับรุ่นที่ 1 ของคลิปนี้นะครับก็รุ่นนี้นะครับเป็นซีรีส์ VivoBook Go 15 นะครับมาพร้อมกับรหัสรุ่น M1504FA นะครับรหัสตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัว Silver 514WA นะครับก็ราคาจะอยู่ช่วงประมาณสัก 15,990 นะครับไปจนถึงประมาณสัก 16,490 ก็แล้วแต่ร้านนั้นๆด้วยนะครับในส่วนตัวดีไซน์ครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับบอดี้ได้เป็นสี Silver นะครับก็ถือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัว ASUS นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีดำหรือว่า India Black นะครับสำหรับพวกซีรีส์ VivoBook Go 15 นะครับส่วนหน้าจอครับเขาก็มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด Full HD นะครับเป็น panel แบบ TN นะครับไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับจอก็สามารถกางได้ 180 องศาเช่นเดิมนะครับบริเวณด้านบนขอบจอก็มีชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้ ส่วนบริเวณด้านบนขวาของ Touchpad นะครับเขาก็มีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor ครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเขาก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้ด้วยครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.63 กิโลกรัมนั่นเองครับพอเชื่อมต่อส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะเริ่มที่ตัว Audio Combo Jack 3.5 นะครับมีเรื่องของตัว Type C 3.2 Gen 1 นะครับแล้วก็ตัว USB Type A 3.2 Gen 1 มาให้นะครับตัว Audio Combo Jack ก็มีให้นะครับ HDMI 1.4 ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีในเรื่องของตัว USB Type A 2.0 1 ช่องนะครับมาให้ก็ด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีแค่ USB 1 ช่องเท่านั้นนะครับในส่วนตัวสเปคเบื้องต้นครับเขาก็มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 ครับ 7520U นะครับ CPU 4 Core 8 Thread นะครับ RAM 16 GB LPDDR5 on board ความจุครับได้ที่ 512 GB ครับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับรองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 ภาพรวมของรุ่นนี้ครับก็แน่นอนนะได้ CPU ที่อยู่ในเกณฑ์เน้นใช้งานทั่วไปนะครับอย่างตัว Ryzen 5 ครับ 7520U นะครับงาน Document เอกสารสายออฟฟิศนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็คิดว่าค่อนข้างเหมาะครับกับรุ่นนี้นะครับสเปคก็ถือว่าค่อนข้างจบสำหรับสายทำงานนะได้แรมถึง 16 GB ไปแล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับสำหรับไซส์หน้าจอ 15.6 นิ้วแบบนี้นะครับใครที่เป็นสายทำงานนะครับเน้นใช้งานทั่วไปนะครับงาน Document ท่องเว็บไซต์เบราว์เซอร์ต่างๆนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับสำหรับตัว ASUS VivoBook Go 15 รุ่นนี้ครับ และสำหรับในรุ่นที่ 2 ของคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับซีรีส์ VivoBook 15 นะครับก็เป็นรหัสรุ่น M1502YA นะครับ NJ755WA นะครับก็มาพร้อมกับราคาครับที่ 16,990 บาทครับสำหรับตัวดีไซน์โดยรวมรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว เช่นเดียวกันกับรุ่นที่แล้วนะครับความละเอียดก็ได้เท่ากันเลยครับที่ Full HD นะครับ Panel นะครับก็เป็นแบบ TN เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวสีนะครับตัวนี้จะเป็นสี Quiet Blue นะครับก็จะออกน้ำเงินน้ำเงินเหลื่อมๆดำนิดนึงนะครับจะไม่ได้ดำมากขนาดนั้นนะครับตัวคีย์บอร์ดก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องมาให้นะครับแน่นอนว่าจอก็สามารถกางได้ 180 องศาด้วยนะครับส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมนั่นเองครับ ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อครับก็เรียกว่าใกล้เคียงกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของตัว USB Type A เพิ่มอีก 1 ช่องนะครับ ก็รวมแล้วเขามี USB Type A ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ด้านซ้าย 1 ช่องนะครับ เป็น USB 2.0 แล้วก็ด้านขวาเนี่ย2ช่องเป็น USB 3.2 นะครับ ส่วนตัว Type C ก็มีให้ครับ แล้วก็ Type C ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ารองรับนะครับในเรื่องของ power delivery ด้วยนะครับ หรือว่าสามารถชาร์จผ่านตัว Type C ตัวนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับตัว VivoBook รุ่นนี้นะครับ Audio Combo Jack 3.5 ก็มีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว HDMI 1.4 ก็มีให้เช่นเดียวกันครับสำหรับตัว VivoBook รุ่นนี้นะครับ ในส่วนตัวสเปคเบื้องต้นครับเขาก็มาพร้อมกับ AMD Ryzen 7 ครับ 5825U นะครับ เป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับ ได้ในเรื่องของ RAM ครับที่ 16 GB นะครับ เป็นตัว DDR4 นะครับ ความจุ 512 GB ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ รองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 ภาพรวมของรุ่นนี้ครับ ก็ถือว่าได้สเปคที่ดีเลยนะครับ ในงบประมาณ 169 นะครับ เพราะว่า CPU เนี่ยเป็น CPU ที่ Core Thread ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับ ใครที่นำมาใช้งานนะครับ Render หรือว่างาน Export ไฟล์ที่อยู่ในสเกลเริ่มต้นถึงกลางๆ อะไรแบบนี้นะครับ ต้องการความเร็วที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ถ้าถามว่าระหว่างตัว 20 Series เมื่อกี้กับตัวนี้ที่เป็นตัว Ryzen 7 25U เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจกว่านะครับ Core Thread เยอะขึ้นในเรื่องของการ Export ไฟล์ในเรื่องของการ Render ต่างๆ ก็จะได้ความเร็วที่เยอะขึ้นนะครับ เรียกว่าในเรื่องของเว็บไซต์ Benchmark ต่างๆเนี่ยเทียบออกมาแล้วนะครับ คะแนนตัวนี้นะครับดีกว่ารุ่นที่แล้วถึง 2 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไป search หากันดูได้นะครับ มีว่อนเน็ตเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่อาจจะนำมาเล่นเกมด้วยนะครับเล็กๆ น้อยๆนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับกับตัวการ์ดจอที่เป็นส่งตัว Vega 8 นะครับก็ใครที่นำไปเล่นเกมเล็กๆ น้อยๆครับก็ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ The Sims 4 Dota 2 อะไรต่างๆครับรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียวครับกับตัว VivoBook 15 รุ่นนี้ครับ และสำหรับในรุ่นที่ 3 ของคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กับซีรีส์ VivoBook 16 กันบ้างนะครับ กับรหัสรุ่น X1605VA นะครับ MB1510WA นะครับ มาพร้อมกับราคาครับที่ 15,990 บาทครับสำหรับตัวดีไซน์รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ครับที่ 16 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับเป็น Panel IPS นะครับสีตรงเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสี India Black นะครับขอบจอด้านบนเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องมาให้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าตัวจอเนี่ยก็สามารถกางได้ 180 องศานะครับรุ่นนี้เรียกว่าได้ใช้ออปชันกาง 180 องศาได้แบบค่อนข้างเหมาะสมเลยนะครับเพราะว่าจอเป็น IPS นะครับเราจะมองด้านบนนะครับเราจะมองฝั่งตรงข้ามเราจะมองด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็ได้สีที่เรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับสีจะไม่ขุ่นมัวหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าขุ่นๆขาวๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นจอ TN แต่รุ่นนี้เป็นจอ IPS นะครับเรียกว่าจัดเต็มแล้วก็เหมาะสมนะครับกับรุ่นที่สามารถกางจอได้ 180 ทีนี้ในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟ backlit นะครับก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะครับที่ปุ่ม F7 นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมครับก็อยู่ที่ 1.88 กิโลกรัมนั่นเองครับส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้ครับก็เรียกว่าเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับมีเรื่องของตัว USB Type A นะครับถึง 3 ช่องนะครับก็อยู่ที่ด้านขวา 2 ช่องนะครับด้านซ้าย 1 ช่องนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็ยังคงเป็น USB เวอร์ชัน2.0 อยู่นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น USB Type A เวอร์ชัน3.2 นะครับส่วนตัว Type C ก็มีให้นะครับแล้วก็แน่นอนว่า Type C ของเขาเนี่ยรองรับในเรื่องของตัว Power Delivery นะครับหรือว่าสามารถชาร์จผ่านตัว Type C ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Audio Jack นะครับส่วน HDMI 1.4 ก็มีให้ครับ ก็จะอยู่นะครับติดกับช่องของตัว DC in นั่นเองครับ ในส่วนตัวสเปคโดยรวมของรุ่นนี้ครับ ก็มาพร้อมกับตัว Intel Core i5 ครับ 13420H นะครับ เป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับ ได้การทำงานแบบ 4P Core กับ 4E Core นะครับ RAM นะครับ เป็น RAM 16 GB DDR4 นะครับ ความจุได้อยู่ที่ 512 GB ในเรื่องของการเชื่อมต่อก็รองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 นะครับ ในส่วนตัวภาพรวมของรุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับ ได้อัตราส่วน 16 ต่อ 10 นะครับ ใครที่เรียกว่าอยากได้พื้นที่การทำงานแนวตั้งเยอะๆนะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ ได้จอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ และก็แน่นอนว่าในส่วนตัว CPU ครับ ได้เป็น CPU H Series นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรียกว่าหลายๆการใช้งานนะครับ RAM 16 GB งานทั่วไปนะครับ งานเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจบนะครับ กับตัว ASUS VivoBook 16 รุ่นนี้ครับ ในรุ่นที่ 4 ของคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 14 นิ้วกันบ้างครับ กับตัวซีรีส์ VivoBook 14 นะครับ รุ่นนี้ครับก็เป็นรหัสรุ่น X1405VA นะครับ LY557WA นะครับ ก็มาพร้อมกับราคาครับที่ 19,990 บาทครับสำหรับตัวดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นอัตราส่วน 16 ต่อ 10 ด้วยนะครับ panel เป็น IPS ตัวบอดี้เนี่ยก็มาพร้อมกับบอดี้สี silver นะครับ บริเวณคีย์บอร์ดก็ได้เป็นคีย์บอร์ดสีดำนะครับ ไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนของตัวจอก็แน่นอนว่ามีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องเว็บแคมมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จอก็สามารถกางได้ 180 องศาเช่นเดียวกันครับ ในรุ่นนี้นะครับเรียกว่า ASUS เนี่ยเขาก็ได้นำออปชันตัว Number Pad นะครับที่ Trackpad เนี่ยกลับมาใส่กับรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดปิดใช้งานตัวเลขที่บริเวณ Trackpad ได้นะครับ ใครที่เรียกว่าไม่อยากกดตัวเลขด้านบนนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะพิมพ์ไทยอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะกดตัวเลขหรือว่าป้อนตัวเลขเนี่ยเราต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ เขามี number pad ที่ trackpad มาให้นะครับก็สามารถเปิดการใช้งานตัวเลขที่ trackpad เนี่ยแล้วก็กดพิมพ์ตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครที่ชินแล้วชินในการใช้งานประมาณหนึ่งเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะครับก็คิดว่าน่าจะสะดวกขึ้นจากที่ผมได้เคยลองสัมผัสตัวออปชันตัวนี้มานะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของเขานะครับก็อยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมนั่นเองครับในด้านพอร์ตเชื่อมต่อก็เรียกว่าเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับมีในเรื่องของตัว USB Type A นะครับ3ช่องนะครับด้านขวา 2 ช่องนะครับเป็น USB 3.2 นะครับส่วนด้านซ้าย 1 ช่องเนี่ยเป็น USB เวอร์ชัน2.0 นะครับตัว Type C ก็มีมาให้นะครับก็รองรับ Power Delivery ด้วยนะครับก็สามารถชาร์จผ่าน Type C ได้นะครับ Audio Combo Jack ก็อยู่ติดกับ Type C เลยนะครับแล้วก็ตัว HDMI 1.4 ก็มีให้เช่นเดียวกันครับในส่วนตัวสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัว Intel Core i5 ครับ 13420H นะครับเป็น CPU 8 Core 16 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 4B Core กับ 4E Core นะครับ RAM ครับมาพร้อมกับ RAM 16 GB DDR4 นะครับความจุ 512 GB การเชื่อมต่อรองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 นะครับแล้วก็โดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนนะครับเป็นรุ่นที่เหมาะกับสายพกพานะไปทำงานนอกสถานที่แรงต่างนะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่แค่ 1.6 กิโลกรัมแล้วก็ใครที่บอกว่าอยากได้ในเรื่องของตัวเลขด้วยนะครับไม่อยากพิมพ์ตัวเลขด้านบนตรงเนี้ย ASUS เขาก็มีออปชันตัว Number Pad ที่ Trackpad นะครับก็เรียกว่าสามารถกดตัวเลขใช้งานที่บริเวณ Trackpad ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นออปชันเด่นอีกจุดหนึ่งของ ASUS นะครับที่หลายๆตัวเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าตัว ASUS รุ่นนี้มีให้นะครับแต่คิดว่าน่าจะต้อง คุ้นชินประมาณนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องของการกดเนี่ย feeling เนี่ยไม่เหมือนกับการที่เรากดปุ่มอย่างแน่นอนนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องไปลองเล่นตัวจริงอะไรกันดูนะว่าถูกใจกันหรือเปล่านะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับส่วนในเรื่องสเปคก็เช่นเดิมครับก็เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับเป็นตัว i5 13420H นะครับก็เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อกราฟิกเบื้องต้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างแรงประมาณหนึ่งนะครับก็รองรับการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะครับใครที่นำไปทำงานออฟฟิศด้วยนำไปทำกราฟิกเบื้องต้นด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาด้วยนะครับสำหรับสายออฟฟิศนะครับหรือว่านักเรียนนักศึกษานะครับที่เน้นพกพานะครับแล้วก็ทำงานหลากหลายรูปแบบเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าพิจารณาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับ และต่อมาในรุ่นที่ 5 ของคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วกันอีกเช่นเคยครับกับตัวซีรีส์ VivoBook 14 นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็ใช้เป็นรหัสรุ่น X1407 นะครับ CALY 544WA นะครับมาพร้อมกับราคาครับที่ 27,990 บาทครับรุ่นนี้ก็เรียกว่าราคาโดดจากรุ่นที่แล้วพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับปี 2025 นี้เลยนะครับหน้าจอครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ 14 นิ้วอย่างที่ได้บอกไปนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับแล้วก็ในส่วนตัวอัตราส่วนหน้าจอเนี่ยเป็น 16:10 เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่หน้าจอของเขาเนี่ยได้ในเรื่องของขอบเขตสีครับที่เป็น sRGB 100%ส่วนในเรื่องของตัวสี body เนี่ยเป็นตัว Platinum Gold นะครับจากรูป render เนี่ยก็ถือว่าดูค่อนข้างพรีเมียมนะครับแล้วก็ขอบจอด้านบนก็แน่นอนนะครับมีในเรื่องของตัว Privacy Shutter ปิดกล้องมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวกล้องเนี่ยก็มีเรื่องของตัวฟังก์ชัน IR ด้วยนะครับก็เรียกว่าสามารถสแกนใบหน้าเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นะครับแล้วก็จอก็แน่นอนว่าสามารถกางได้ 180 องศานะครับบริเวณ Touchpad ครับก็จะไม่ได้มีในเรื่องของตัวเลขเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าที่ผมได้แนะนำไปนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยทาง ASUS เนี่ยเขาก็จะใส่ในเรื่องตัว Smart Gesture มาแทนนะครับก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับกรอวิดีโอหน้าหลังนะครับรวมถึงใช้เป็นปุ่มเปิดปิดตัว ASUS Screen Expert Control Center ก็ได้นะครับก็เรียกว่าทำได้หลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับมีหลายออปชันใส่มาในตัว Trackpad รุ่นนี้นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ 1.46 กิโลกรัมนั่นเองครับพอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันครับมี USB Type A 3.2 ทั้ง 2 ด้านนะครับทั้งบริเวณด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับและในส่วนตัว Type C ครับก็แน่นอนว่ารองรับทั้งในเรื่องของการชาร์จแล้วก็การต่อจอนะครับส่วนของการชาร์จเนี่ยก็รองรับเป็นการชาร์จ 65 วัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็ชาร์จผ่าน Type C อยู่แล้วด้วยนะครับในกล่องเขาเนี่ยเขามีอะแดปเตอร์นะครับที่เป็นหัว Type C มาให้เลยนะครับสำหรับตัวในกล่องของเขาส่วนตัว HDMI ครับก็เป็นตัว HDMI เวอร์ชัน1.4 นะครับตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับตัว Intel Core Ultra 5 ครับ 225H นะครับเป็น CPU 14 Core 14 Thread นะครับมีในเรื่องของ 4 Core ประสิทธิภาพนะครับ8 Core ประหยัดพลังงานแล้วก็ 2 Core ที่เป็นประหยัดพลังงานต่ำนะครับส่วนตัวแรมครับก็ได้เป็นแรม 16 GB DDR5 on board นะครับส่วนความจุนะครับเขาก็มาพร้อมกับความจุครับที่ 512 GB นะครับการเชื่อมต่อนะครับก็รองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับแล้วก็ Bluetooth 5.2 นั่นเองครับภาพรวมของรุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับสายพกพาทำงานนอกสถานที่นะครับแล้วก็อยากได้ในเรื่องของ CPU ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับเพราะว่า CPU ของเขาเนี่ยได้ Core Thread ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็น CPU 14 Core นะครับแล้วก็เป็น CPU ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับในหลายๆการใช้งานก็คิดว่าค่อนข้างเหมาะอยู่แล้วนะครับสำหรับสายทำงานทั่วไปนะครับสายตัดต่อวิดีโอ render นะครับรวมถึงสายกราฟิกเบื้องต้นนะครับโดยเฉพาะสายกราฟิกเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะใครที่นำไปตกแต่งรูปภาพต่างๆนะครับถ่ายรูปภาพเป็นไฟล์ RAW แล้วก็ตกแต่งรูปภาพต่างๆก็รุ่นนี้ก็คิดว่าพอทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีกว่ารุ่นที่ไม่ใช่ sRGB 100% ด้วยนะครับใครที่ใช้งานตรงนี้สำหรับตัวรุ่นนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับออปชันเสริมอื่นๆก็มีมาให้ครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับ trackpad ของเขาเนี่ยก็เรียกว่ามีออปชันหลากหลายการใช้งานนะครับทั้งในเรื่องของตัวลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับรวมถึงลดแสงเพิ่มแสงด้วยนะก็สามารถทำได้ที่ trackpad ของเขานะครับโดยรวมๆของรุ่นนี้ก็ย้ำกันอีกรอบครับสายทำงานนะครับเน้นพกพานะครับแล้วก็อยากได้ body ที่ดูพรีเมียมนิดนึงอันนี้ผมว่าน่าสนใจแน่นอนว่าใครที่ไปดูเครื่องจริงในเรื่องตัวสีเนี่ยผมว่าดูพรีเมียมกว่ารูป render ที่ผมเอาให้ดูอย่างแน่นอนนะครับใครที่สนใจก็ลองไปหาดูหาชมกันได้นะครับสำหรับตัว VivoBook 14 รุ่นนี้ครับ และในรุ่นที่ 6 ของคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจอ 16 นิ้วกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ VivoBook 16 นะครับสำหรับตัวรหัสรุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัว X1607CA นะครับ MB535WA นะครับมาพร้อมกับราคาครับที่ 28,990 บาทครับจอครับได้เป็นความละเอียด Full HD Plus นะครับ Panel IPS นะครับแล้วก็ขอบจอด้านบนก็ยังคงมีชัตเตอร์ปิดกล้องมาให้แบบเช่นเดิมนะครับแล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้อง IR Camera นะครับก็สามารถสแกนใบหน้าเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นะครับในส่วนตัวจอครับก็สามารถกางได้ 180 องศาเช่นเดิมครับ body ก็ได้เป็นสี Quiet Blue เช่นเดิมแต่ถ้าเกิดเราดูจากภาพ render ตรงนี้เนี่ยมันดูค่อนข้างพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยผมว่ามิติเขาทำได้ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้คือดูแค่ภาพ render นะครับถ้าเกิดใครไปดูเครื่องจริงเนี่ยคิดว่าน่าจะสวยกว่ารูป render ตรงนี้เยอะนะครับส่วนคีย์บอร์ดครับก็มีไฟมาให้นะครับก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.88 กิโลกรัมนั่นเองครับในส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเริ่มที่ตัว USB Type C นะครับก็แน่นอนว่ารองรับทั้งการต่อจอแล้วก็การชาร์จนะครับ HDMI 1.4 ก็มีให้นะครับ USB Type A 3.2 นะครับแล้วก็มี USB Type C อีก 1 ช่องด้วยนะครับรุ่นนี้มี USB Type C ถึง 2 ช่องเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Audio Combo Jack ครับอีก 1 ช่องนั่นเองครับส่วนบริเวณด้านขวาครับก็จะมีเป็นตัว USB Type A ครับ 3.2 จำนวน 1 ช่องนั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างครบครับแล้วก็ค่อนข้างหลากหลายประมาณนึงนะครับแล้วก็ Type C ของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับรองรับการชาร์จและการต่อจอครับรุ่นนี้เขาก็จะเรียกว่าชาร์จผ่าน Type C แล้วนะครับในกล่องเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ Type C ติดมาให้ด้วยนะครับส่วนตัวสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้ครับก็มาพร้อมกับ Intel Core Ultra 5 ครับ 225H นะครับเป็น CPU 14 Core 14 Thread นะครับมีในเรื่องของตัว 4 core ประสิทธิภาพนะครับ 8 core ประหยัดพลังงาน แล้วก็ 2 core ประหยัดพลังงานต่ำนะครับ ส่วนตัว RAM ครับก็ได้เป็น RAM 16 GB DDR5 on board นะครับ ความจุเป็น 512 GB รองรับการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.2 นั่นเองครับ โดยรวมของรุ่นนี้ครับก็เรียกว่าได้ประสิทธิภาพเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ได้ในเรื่องของ CPU ได้ในเรื่องของตัว RAM ได้ในเรื่องของตัวความจุที่เท่ากันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ ใครที่บอกว่าอาจจะไม่ได้พกพาไปนอกสถานที่เยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่อยากได้หน้าจอใหญ่แล้วก็อยากได้คีย์บอร์ด full size มีตัวเลขด้านข้างให้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ CPU ที่ค่อนข้างใหม่นะครับอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดนะครับเป็นตัวปี 2025 นะครับเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับใครที่อยากใช้ CPU รุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ใช้ในระยะยาวๆนะครับผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ย้ำเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบจอใหญ่ครับเพิ่มเงินมาแค่อีก 1,000 บาทนะครับคุณได้หน้าจอ 16 นิ้วเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพกโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักประมาณกิโลกว่าๆเนี่ยจ่ายน้อยลงอีก 1,000 คุณก็ได้จอ 14 นิ้วแล้วนะครับซึ่งน้ำหนักไม่ถึง 1.5 สำหรับผมถือว่าเบานะครับก็พกพากันแบบชิวๆนะครับสำหรับน้ำหนัก 1.46 กิโลกรัมนะครับส่วนในเรื่องของตัว Option Touchpad ก็เหมือนเดิมนะครับยังคงมีในเรื่องของตัว ปรับเสียงลดเสียงนะครับ ปรับแสงลดแสงต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ที่ตัว Touchpad เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ หรือว่าเป็นตัว Smart Gesture เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้โน้ตบุ๊กจอ 16 นิ้วที่ทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็จอใหญ่นะครับ แน่นอนว่าพื้นที่คุณเยอะนะครับ คุณจะเปิดหลาย ๆ หน้าจอนะครับ 3-4 หน้าจอ หรือว่าใครที่เน้นทำงานแบบพื้นที่แนวตั้งเยอะๆงาน Excel งานเขียนโค้ดต่างๆนะครับที่เน้นพื้นที่แนวตั้งนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว ASUS VivoBook 16 2025 รุ่นนี้ครับ และในรุ่นสุดท้ายครับ รุ่นที่ 7 ของคลิปนี้นะครับ ก็มาอยู่กับซีรีส์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง Gaming V16 นะครับ ก็จะเป็นรหัส V3607vu นะครับ RP596W นะครับ ก็มาพร้อมกับราคาครับที่ 31,990 บาทครับสำหรับตัวดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของจอครับที่เป็น 144 Hz ด้วยนะครับตัวบอดี้ครับเป็นบอดี้สีดำล้วนเลยนะครับคีย์บอร์ดก็มาพร้อมกับไฟสีฟ้านะครับหรือว่าทาง ASUS เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว Turbo Blue นั่นเอง บริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยในเรื่องของตัว WASD นะครับแล้วก็ลูกศรเนี่ยเขาก็มีการทำเป็นปุ่มใสๆเอาไว้ด้วยนะครับคล้ายๆกับซีรีส์ TUF Gaming เลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะมีปุ่มใสๆที่บริเวณลูกศรด้วยนะครับขอบจอด้านบนของรุ่นนี้นะครับก็มีชัตเตอร์ปิดกล้องมาให้นะครับจอก็สามารถกางได้ 180 องศานะครับแล้วก็จากรูป render เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า touchpad เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับมีในเรื่องของตัว Smart Gesture มาให้ด้วยนะครับแน่นอนว่าเราสามารถใช้งานในส่งตัวออปชันพวกลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับลดแสงเพิ่มแสงต่างๆได้นะครับเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับส่วนน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ 1.95 กิโลกรัมนั่นเองครับในส่วนตัวพอร์ตครับก็ถือว่าค่อนข้างครบครับขาดแค่ในเรื่องของตัวพอร์ตแลนเท่านั้นเองนะครับเสียดายที่ไม่ได้มีเหมือนพวกซีรีส์ TUF หรือว่า ROG นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 นะครับแล้วก็มี Type C อีก 1 ช่องนะครับท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็น Audio Combo Jack นั่นเองครับส่วนตัวด้านขวาของตัวเครื่องครับเขาก็จะมีตัว USB Type A 3.2 ครับจำนวน 1 ช่องนั่นเองครับในส่วนตัวสเปครุ่นนี้ครับเขาก็มาพร้อมกับตัว Intel Core 5 ครับ 210H นะครับเป็น CPU 8 Core 12 Thread นะครับได้เป็นตัว 4P Core กับ 4E Core นะครับส่วนตัวการ์ดจอครับก็มาพร้อมกับการ์ดจอแยกครับอย่างตัว NVIDIA GeForce RTX 4050 6 GB GDDR6 นะครับ TGP สูงสุดก็อยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ RAM ครับได้เป็น RAM 16 GB DDR5 นะครับความจุ 512 GB การเชื่อมต่อก็รองรับเป็น Wi-Fi 6E นะครับแล้วก็ได้เป็น Bluetooth 5.3 นะครับในส่วนรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีในเรื่องของตัว Office แท้ติดเครื่องมาให้นะครับใครที่อยากใช้งาน Office ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มหรือว่าติดตั้งเพิ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับกับตัวโปรแกรม Microsoft Office ต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เหมาะกับการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับคำว่าหลากหลายของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่งานกราฟิกหรือว่างาน document แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะรวมถึงการเล่นเกม Triple A ด้วยนะครับเพราะว่าการ์ดจอเขาเนี่ยได้เป็นตัว 40506 GB นะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่า TGP เขาค่อนข้างอยู่ในระดับเริ่มต้นนะครับ 65 วัตต์นะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ body ด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยจับเครื่องจริงเหมือนกันแต่ว่าไปดูรีวิวเครื่องจริงต่างประเทศมาแล้วนะครับเขาก็มีรีวิวอยู่นะแต่ประเทศไทยก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ทาง ASUS เขาน่าจะส่งเครื่องให้กับพวกอินฟลูเอนเซอร์ให้ได้รีวิวกันนะครับก็ลองไปติดตามดูรีวิวกันได้นะอย่างรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะครับกับการ์ดจอ 4050 นะครับเรียกว่าใครที่นำไปเล่นเกม AAA เนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะปรับต่ำปรับกลางปรับสูงนั้นก็แล้วแต่เกมนะครับเป็นเกมใหม่ก็อาจจะปรับได้ไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่มากครับอย่าง GTA 5 เนี่ยอาจจะปรับได้ประมาณที่ระดับกลางถึงสูงเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวดีไซน์ครับรุ่นนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะผมว่ามันดูคล้ายๆกับซีรีส์ VivoBook ซะมากกว่านะครับมันดูไม่เหมือนซีรีส์ gaming เลยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลองไปส่งในหลายๆร้านออนไลน์มาบางร้านเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า ASUS VivoBook 16 ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าอิงจากเว็บไซต์ Official ของ ASUS เองเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า Gaming V16 นะครับผมก็ยึดตามเว็บไซต์ ASUS แหละนะครับก็ใช้เป็น Gaming V16 นะครับเรียก VivoBook ก็ไม่น่าจะผิดนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับเรียกเป็น VivoBook 16 ก็ได้นะครับเพราะงั้นผมก็เลยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming จ๋าๆนะครับใครที่เน้น gaming จริงจังผมแนะนำไปซีรีส์ TUF ดีกว่านะครับหรือไปซีรีส์ ROG ก็ได้ในงบ 28 ถึง 30,000 เนี่ยผมว่ามีหลากหลายรุ่นให้เลือกอยู่นะครับแต่ในเรื่องของ CPU เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นตัว TUF ที่ใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องรอดูในอนาคตแต่แน่นอนถ้าเกิดใครที่เน้นเกมนะครับการ์ดจอของตัว TUF เนี่ย TGP เขาสูงกว่ารุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ลองไปเทียบดูก่อนก่อนจะซื้อรุ่นนี้แต่ถ้าใครที่บอกว่าผมเน้นทำงานเป็นหลักนะครับสายตัดต่อสายไลฟ์สด OBS ต่างๆนะครับแล้วก็เล่นเกมบ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้เป็นเกมเมอร์จริงจังไม่ได้เกมจ๋าขนาดนั้นผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจเพราะว่าดีไซน์เขาดูเรียบร้อยขึ้นด้วยนะครับเขาดูแบบไม่เป็น gaming จนเกินไปจริงๆแล้วตัว TUF ก็ดูค่อนข้างเรียบร้อยขึ้นแหละนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยดูเป็นโน้ตบุ๊กทำงานมากกว่านะครับมากกว่าตัว TUF อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวนี้มันมองเผินๆนี่มันคือ VivoBook 16 เลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับแต่ว่า ASUS เขาเรียกว่าเป็นตัว ASUS Gaming V16 ก็ตามนั้นนะครับ Gaming V16 นะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ผมว่าน่าสนใจถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ไปลองเล่นหน้าร้านเนี่ยอาจจะทำคลิป POV Preview มาให้ดูกันนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็โดยรวมครับก็ถือว่าเหมาะสมนะครับสำหรับในหลาย ๆ การใช้งานนะสำหรับตัว Gaming V16 รุ่นนี้นะครับทั้งการใช้งานทั่วไปงานกราฟิกตัดต่องาน Render 3D หรือว่าใครที่นำไปทำงาน 3D ปั้นโมเดลต่างๆผมว่ารุ่นนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยู่ในระดับเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวออปชันการอัปเกรดนะครับผมไปดูรีวิวต่างประเทศมาแล้วรุ่นนี้เนี่ยสามารถอัปเกรด RAM นะครับได้สูงสุดถึง 32 GB นะครับก็เรียกว่าใครที่นำไปใช้งานแบบระยะยาวๆเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจแต่ก็ติดอยู่เรื่องเดียวนะครับก็ตัวนี้จะไม่สามารถใส่ SSD M2 เพิ่มอีก1ลูกได้ไม่เหมือนพวกซีรีส์ TUF หรือว่า ROG นะครับพวกนั้นเขาใส่เพิ่มได้อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสาย gaming จ๋าๆคุณไป TUF Gaming หรือว่า ROG ดีกว่านะครับยิ่งถ้าเป็นเกมใหม่ๆเนี่ยความจุมันเยอะอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างมากก็2 TB ก็สุดแล้วนะครับถอดตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัว2 เทเข้าไป นะครับอันนั้นคือสูงสุดแล้วแต่บางคนเนี่ยอาจจะใช้มากกว่า2 เทก็มีให้เห็นนะครับผมว่ามีให้เห็นนะแน่นอนว่ามันเป็นข้อจำกัดนะครับสำหรับใครที่เอาไปใช้งานตรงนี้ก็พิจารณาตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็ลองรอดูรีวิวเครื่องจริงตามอินฟลูเอนเซอร์เจ้าดังๆต่างๆนะครับลองไปดูรีวิวกันอีกทีนะถ้าเกิดใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับแต่ได้ผมพูดถึงสเปคการ์ดโดยรวมพูดถึงสเปคการ์ดอย่างเดียวนะครับผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าเหมาะสำหรับเกือบทุกการใช้งานนะครับแล้วก็ดีไซน์ดูดีด้วยนะครับตั้งในโต๊ะประชุมก็ดูแบบไม่โดดเด่นจนเกินไปนะครับดูกลมกลืนเป็นเหมือนโน๊ตบุ๊กทำงานเครื่องหนึ่งสำหรับตัว ASUS Gaming V16 รุ่นนี้ครับเอาละครับและนี่ก็คือ 7 รุ่นของคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับก็เรียกว่าเป็น guideline นะครับเบื้องต้นให้สำหรับคนที่สนใจโน๊ตบุ๊ค ASUS นะครับผมคัดมาให้แล้วนะตั้งแต่ราคา 15,990 นะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับลองไปดูว่า 7 รุ่นนี้เนี่ยพอที่จะไปอยู่ใน list การซื้อของคุณผู้ชมได้หรือเปล่าก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับส่วนใครครับยังตัดสินใจไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทั้ง 7 รุ่นนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างก็เหมือนเดิมครับผมก็มีสกอร์มาให้เหมือนเดิมเป็นสรุปจากผมก็เรียกว่าเป็นสรุปจากสเปคการ์ดโดยรวมนะครับแล้วก็จากคะแนน benchmark ต่างๆนะครับเช่นการตัดต่อวิดีโอนะครับแน่นอนว่าคะแนน multi-core เยอะๆนะครับการตัดต่อวิดีโอก็มีประโยชน์นะครับ render แรงต่างก็ได้ไวขึ้นด้วยหรือใครที่นำไปเล่นเกมนะครับการ์ดจอดีๆหน่อยก็จะคะแนนสูงในด้านของการเล่นเกมแล้วก็ทำกราฟิก 3D อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนสำหรับผมนะครับเบื้องต้นนะก็ลองเอาไปเป็น guideline เบื้องต้นกันได้นะครับสำหรับตัวคะแนนจากที่ผมให้นะครับ เอาเลยครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงกันอีกนะครับมีอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S Dimension ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ